ลือสนั่นคนที่ไว้ใจร้ายที่สุด บอกว่าเป็นเพื่อนรักแต่หักเหลี่ยมโหด
อืม
เอ๊ะ วงนอกวงในขายกันฉ่ำ เกิดอะไรขึ้นพี่น้องคะล่าสุดบอกเลยนะว่า ชาวเน็ตนะคะเข้าไปซุบซิบนินทากันในสื่อโซเชียลว่าเพื่อนรักคนหนึ่งนะคะพี่น้องคะที่เป็นเพื่อนกันมานานแสนนานทำงานร่วมกันมาหลายสมัยแต่เอ๊ะยังทำกันได้ลงยังขายกันได้ลงอ่ะวันนี้เราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะและวันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับสาวคำพลอยสวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะ สาวอาย จากเหตุการณ์ที่พูดเนาะว่า เออ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด กับเหตุการณ์ที่ขายเพื่อนหรืออะไรต่างๆมากมาย กับตอนนี้นะคะ แฟนคลับก็ให้การตอบรับในเรื่องนี้เยอะซะเหลือเกิน กับเหตุที่ว่ามันจริงหรอ มันใช่หรอ เพราะว่าคบกันมานานแล้วเนาะ กับเรื่องราวที่
อืม
เออ อดีตย้อนหลังกะรู้จักกันมาโดนเป็นเพื่อนกันจั่งซี้ คือเฮ็ดได้ประมาณนี้ค่ะ
อืมอืมคือตอนนี้บอกเลยนะว่าถ้าพูดถึงนะคะประเด็นร้อนแรงในสื่อโซเชียลแล้วก็ประเด็นที่ถูกจับตามองนั้นมากที่สุดนะคะคงจะหนีไปไม่พ้นใครไม่ได้เลยนะคะนอกจากแพรวพราวแสงทองแล้วก็เพื่อนรักที่พูดถึงนั่นก็คือนะคะคุณนิลุยพจกรนิลุยนั่นเองซึ่งเป็นเพื่อนรักใช่ไหมสาวคำพลอย
อืม ค่ะ ใช่ ก็คือรู้จักกัน เป็นหมู่กันตั้งแต่สมัยโดนโดนแล้วเนาะ สาวไนเนาะ
อืมถ้าย้อนไปอ่ะถ้าพูดถึงอ่ะขอเล่าเรื่องนี้ก่อนละกันเนาะเราจะเห็นว่าคุณนิลุยเนี่ยอยู่กับคุณแพรวพราวมาทุกช่วงชีวิต
อืม ค่ะ
ตั้งแต่กับอดีตสามีจนถึงปัจจุบันซึ่งจริงๆแล้วก็คือก่อนนั้นซะด้วยซ้ำไปตั้งแต่สมัยเรียนเลยไหมสาวคำพลอย
ใช่
อืมคือเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนเป็นคนบ้านเดียวกันนะคะเกิดที่จังหวัดยโสธรนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามาทำงานร่วมกันตั้งแต่เด็กเลยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบยาวนานตั้งแต่ไม่มีจนเป็นคนที่นะคะมีกระแสถือว่าก็อ่ะถือว่าคนหนึ่งนะคะเป็นคนดังคนหนึ่งที่ใครๆในโลกโซเชียลก็รู้จักใช่ไหมสาวคำพลอย
อืม ใช่ค่ะ
และถ้าจำไม่ผิดนะสาวคำพลอยช่วงหนึ่งที่ที่ตอนนั้นนะสาวไอยังเข้ายังไม่ได้เข้ามาทำในวงการหมอลำเนาะรู้สึกว่ามีช่วงหนึ่งที่คณะหมอลำแพรวพราวแสงทองเนี่ยถูกเทปะถูกคนในองค์กรเทหมดเลยไม่เหลือใครตอนนั้นนะ
อืม ค่ะ
อ่ายังมีคุณนิลุยเนี่ยแหละที่เป็นคนหนึ่งที่ยังอยู่กับแพรวพราวและเริ่มใหม่นะคะนับใหม่นะคะด้วยการ set zero set zero มาด้วยกันจนมีแสงทองในปัจจุบันนี้ใช่ไหมสาวคำพลอย
อืม ค่ะ
อืมต่อให้คุณแพรวพราวจะเจอดราม่าอะไร ใช่ไหม จะโดนแบบต่อว่าหรืออะไรใดๆยังมีเพื่อนคนนี้นะคะ
อืม
อยู่เคียงข้างมาโดยตลอด แต่เอ๊ะมันจะไปดราม่าตรงไหนอะสาวคำพลอยเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ค่ะ ก็จะมีเพจเพจหนึ่งอะเนาะ ออกมาโจมตีออกมาดราม่าว่า เออ เนี่ย นิลุยขายเพื่อนจริงหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้ บางเพจบอกว่า อ้าว ทำไมไปสร้างข่าว ไปสร้างไปเอาแอคนั่นแอคนี่ มาสร้างเพจขึ้นมาด่า ประมาณเนี่ยค่ะพี่น้องคะ แล้วจนล่าสุดเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ ทางพี่นิลุยนั่นแหละเนาะ ได้มีการออกมาโพสต์
ค่ะ
อืม แล้วตอนนี้คือคนกดไลค์กดแชร์เยอะๆกับเรื่องราวนี้ เพราะว่าเพื่อนได้มีการโพสต์ค่ะบอกว่าคนอย่างนิลุย อืม อย่าว่าสิไปขายข่าวหมู่เพื่ออยากได้เงินเถาะ ถ้าสิเว้าบ่ต้องให้คนมาซื้อยากดอก สิเว้าหยังก็หาข้อมูลแหน่ หามาแหน่หลักฐานน่ะว่ารับเงินมาจากไผ ให้รู้ข่าวผู้ใดหามาได้สิได้ฮอด สิให้ฮอดเงินพู้น หนีว่าซั้น อืม
อืม
ก็คืออยากจะแบบ เออ เอาหลักฐานมาใส่บ่ค่อยปล่อยข่าวหมู่ คันเจ้ามีหลักฐานเจ้าเอามาให้ข้อย ข้อยสิให้เงินเจ้าแบบในการที่ว่าหาหลักฐานมาให้ได้อะ
อืมอืมอืมคือก็รู้สึกว่าอย่างที่ว่าเลยเนาะคือทั้งคู่เนี่ยเป็นเป็นบุคคลสาธารณะแล้วก็เป็นบุคคลที่อยู่ในกระแสถูกชาวเน็ตหรือว่า
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยค่ะจับจ้องหรือว่าจับผิดอยู่ตลอดเวลาแหละขอใช้คำว่าจับผิด่แล้วกันเนาะเพราะว่ามันมีบางกลุ่มจริงๆนะคะที่เอ่อไม่ว่าเขาจะทำอะไรอะนะก็คือตั้งแง่คิดลบเนาะสาวคำพลอย
แม น ค่ะ
อืม ส่วนในเรื่องเนี้ยคือเอาจริงๆทุกคนเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดเนี่ยมันอาจจะมีในละครหรือว่ามีในในในนิยายเนาะสำหรับคุณนิลุยเรามั่นใจว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะคะที่คุณแพรวพราวแสงทองไว้ใจมากที่สุด
อืม ใช่
อืม
ขนาดเหมือนกับเรานี่แหละ เราเป็น เอฟ ซี เรายังดูออกเลยว่า เออ เพื่อนก็แบบรักกันดีนะ ไม่ได้แบบมีอะไรที่แบบบาดหมางกันนะ เนี่ยขนาดเราเป็น
ใช่
เอฟ ซี เรายังดูออกนะว่า เออ นิลุยกับแพรวพราวก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนแบบที่ดีต่อกัน ประมาณเนี้ย
อืม อืม
อืม
และคุณนิลุยเองเนี่ยก็รักคุณแพรวพราวมากเหมือนกัน
ใช่ค่ะ อืม
อืมเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยคือไม่ว่าจะฝ่ายไหนเนาะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายของคุณนิลุยหรือว่าฝ่ายคุณแพรวพราวที่มีปัญหาทั้งคู่จะยืนเคียงข้างกันเพื่อนเนี่ยเอาจริงๆนะสำคัญกว่าคนอื่นเลยนะเพื่อนที่ดีเนี่ยบางทีอะสำคัญกว่าแฟนที่เข้ามาซะด้วยซ้ำไป
อืม
แล้วเราเห็นว่าอันเนี้ยก็คือมันมีอะไรที่บ่งบอกหรือว่ามันมีหลักฐานที่ชี้ชัดว่าคุณนิลุยเองเนี่ยรักและก็พร้อมจะ
ค่ะ
support คุณแพรวพราวมาโดยตลอดเราเห็นน่ะ คือเราเห็นน่ะไม่ใช่ว่าเราพูดขึ้นมาลอยๆเนาะสาวคำพลอย
อืม ใช่ค่ะ
อืม อย่างคุณแพรวพราวก็พูดเสมอว่าทุกวันเนี้ยนะคะ ก็เป็นเพราะว่ามีนิลุยนั่นแหละ
อืม
อืม
ใช่ ถ้าทุกคนติดตามมาตั้งแต่วันแรกอะเนาะ วันแรกที่ได้เห็นแพรวพราวอะ
ค่ะ
ทุกคนจะเห็นพี่นิลุยกันทุกคนเลย แล้วก็ติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกจะรู้ว่าทุกอย่างมันเป็นมายังไง เป็นไปยังไง กับเหตุการณ์ที่ เออ เนี่ย สองเพื่อนซี้ อย่างเงี้ย ไปไสก็ไปนำกัน
อืม
แบบดูแลกันซึ่งกันและกัน อย่างเงี้ย ทุกคนติดตามจริงๆ อย่างเหมือนว่า อะ เป็นแฟนคลับจริงๆอะ เป็นแฟนคลับตัวยงอะ เพื่อนจะรู้ รู้ซึ้ง รู้ลึก อืม บอกง่ายๆซะเนาะ
อืมจ้ะ
กับเรื่องราวนี้อืม
ใช่ค่ะ เราว่าก็คงจะเป็นแบบพวกอวตารทั้งหลายมากกว่านะที่แบบว่าเข้าไปคอมเมนต์ปั่นนู่นนี่นั่นเนาะ บางก็หาว่านะคะ
อืม
คุณนิลุยเนี่ยเอาข่าวของคุณแพรวพราวมาขาย บางก็ว่าเป็นแอดมินเพจนั้นเพจนี้เนาะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่าเนี่ยโอ๊ย อย่ามาหาเว้าหาว่าว่านิลุยเป็นแอดมินเพจนั้นเพจนี้ แล้วไปด่าคนเถาะ แต่พวกหลงโลงมาคอมเมนต์ในเพจนะคะ ในเฟซข่อยก็ยังบล็อกออกอยู่ บ่บล็อกออกอยู่
อืม
อืม บ่ได้มีเวลาปานนั้น แต่สิถ่ายคลิปลงคลิปคอนเทนต์ลงซุมื้อนี่ยังยากอยู่ ทำงานทั้งเลี้ยงงัว จนได้จ้างแอดมินนะคะ เพจช่วยสองคนพุ่นหนี นั่น อืม
อืม
เขาคงไม่มีเวลานะคะพี่น้องคะไปแบบเนาะ <laughs> ก็
แม่น
มีแค่แบบอย่างที่ว่าแหละ ก็จะมีแบบกลุ่มอวตารล่ะค่ะที่แบบไม่มีตัวตนนะคะ
อือฮึ
ไม่กล้าออกสื่อโซเชียลใดๆนะคะ ก็คือ เอ่อ ใช้นามแฝงหรือว่าเนี่ยใช้ account ผีก็ได้เนาะ เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นไปปั่นกระแสแบบนั้นแบบนี้ซะมากกว่าล่ะค่ะ
แม่นค่ะ อืม เหมือนกับว่าทำให้อีกฝ่ายผิดใจกัน ประมาณนี้แหละ ปั่นยุยงให้เขาผิดใจกัน
อื ม อืมอืม
อืม
เราเชื่อว่านะคะ
ค่ะ
ไม่มีอะไรทำลายความสัมพันธ์ ระหว่างคุณแพรวพราวแสงทองกับคุณนิลุยลงไปได้
อืม
เพราะอะไรหลายๆอย่างเวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์อยู่แล้วใช่ไหมคะพี่น้องคะ
ค่ะ
อืม ใดๆก็นะ อ่ะ ฝากถึงนะคะ ชาวเน็ต เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆฝ่ายนะคะ จะเสพข่าวหรือว่าอ่านคอมเมนต์อะไรใดๆแล้วก็เสพข่าวให้มีสติคิดให้เยอะๆนะคะพี่น้องขา
ค่ะ
จ้ะ
อืม
วันนี้เราทั้งสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณนิลุย คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ แล้วก็เราจะมาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ